สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขออัปเดต ไวรัส โควิด-19 ในภาคบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคมนะครับ เป็นที่ทราบแล้วนะครับว่าไวรัสโควิดในวันนี้ได้มีคนไข้เพิ่มขึ้น จาก เมื่อวานนี้ 143 ราย นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนคนไข้ทั้งหมด 1,388 รายครับ เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นเพียง 109 รายนะครับ วันนี้เป็น 143 ราย เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้น มากหน่อยนะครับ การเพิ่มขึ้นเช่นนี้ทำให้ มองเห็นว่า เรายังคุมได้ไม่ดีเท่าที่เราต้องการนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาตัวเลขนี้มา พลอตกราฟเราจะเห็นว่ากราฟมันชันขึ้นเราต้องการจะกดกราฟให้มันลงเพื่อให้มันขึ้นช้าๆแต่ถ้าขึ้นเร็ว เราก็จะมีผู้ป่วยมากขึ้นมีมากขึ้นก็จะต้องใช้เงินมากขึ้นใช้บุคลากรมากขึ้น ใช้ยามากขึ้นนะครับในการรักษาผู้ป่วย ถ้าเผื่อมากจริงๆเหมือนอย่างในอิตาลีหรือในนิวยอร์กในวันนี้ เราก็จะเกิดภาวะ ที่ว่าเครื่องมือเครื่องใช้ไม่เพียงพอจึงจำเป็นต้องเลือกว่าจะให้เครื่องมือตัวนี้แก่คนไข้คนไหนนะครับซึ่งเราไม่ต้องการจะให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนไข้ที่อยู่ใน ส่วนกลางซะมากกว่านะครับ คนไข้ที่อยู่ในกรุงเทพในจำนวน 1,388 รายนี้เนี่ยอยู่ในกรุงเทพซะ641 รายรอบๆกรุงเทพ นะครับก็คือ135 รายอยู่ทางใต้เยอะหน่อย82 รายนะครับแล้วก็ที่อื่นอีก530 ราย นะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงมีความจำเป็นต้องช่วยกันนะครับช่วยกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ท่าน จะไม่ต้องตกใจนะครับ คนไข้ที่เป็นไวรัสโควิดนี้ มี 81% ที่ไม่มีอาการ มีเพียง 19% ที่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีเหมือนดาบสองคม คือ 1 คนไม่ป่วยแต่มีภูมิต้านทาน 2 คนเหล่านี้จะเป็นตัวแพร่อาการได้นะครับอันนี้ก็จึง ทำให้เราทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับ เสมือนว่าเราเมื่อออกไปนอกบ้านนั้นมีโอกาส ติด นะครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเราเอื้ออำนวยสิ่งเหล่านี้แล้วก็เจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยมันติดง่ายจริงๆครับบางคนก็ไม่ทราบเลยทั้งที่ป้องกันตัวเองติดได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับ ที่มีมากใน กรุงเทพมหานครแล้วจังหวัดใกล้เคียงนั้นนะ ก็เป็นเพราะว่าขณะนี้การตรวจเราดีขึ้นคนรู้กันมากขึ้นรู้วิธีการมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนก็จะเข้ามาตรวจกันมากขึ้นจึงเห็นมีจำนวนมากขึ้นนะครับแต่เพื่อความไม่ประมาทเราก็คงต้องนึกถึงว่าการกระจายของโรคยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องและวันนี้ตัวเลขดูเหมือนจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเถอะครับ เป็นหน้าที่เราทุกคนซึ่งเราต้องรู้ต้องทราบ กันเสมอว่า เชื้อนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ติดต่อได้ง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้น เราจึง ต้องระวังตัวเป็นอย่างดีนะครับ ผมขออนุญาตเปรียบเสมือนว่าทุกวันที่ผมมานั่ง อัปเดตสิ่งเหล่านี้เหมือนกับว่าเราทำสงครามกับเจ้าไวรัสโควิดนี่ครับ เหมือนคนไทยเราทุกคนทำสงครามกับมันว่าใครมันจะชนะ เราใช้ยุทธศาสตร์ที่ ค่อยตั้งรับค่อยๆให้มันเพิ่มขึ้นช้าๆแล้วเมื่อถึงเวลามีวัคซีนถึงเวลามีภูมิต้านทานสูงขึ้นเราก็จะขจัดมันได้กำราบมันได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ ตั้งความหวังไว้ว่าเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เคลื่อนที่ไวรัสก็ไม่เคลื่อนที่ก็ไม่ติดนะครับ เราเนี่ยมีอาวุธขนานเอกนะครับก็คือคนไทยด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้ รับหลักการว่าการที่จะต่อสู้กับโรคนี้ถ้าเผื่อเรายังไม่มีภูมิต้านทานพอเรายังไม่มีวัคซีนพอตัวที่สำคัญก็คือตัวเราเพราะไม่มีคนไม่มีไวรัส เราถึงทางราชการทางรัฐบาลถึงสั่งให้เรามี distancing นะครับ ผมอยากจะเปรียบเทียบว่าก็อยู่ห่างไปเลยไกลถึงโลกพระจันทร์หรือดาวอังคารเลยมันไม่ติดแน่นอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันห่างอย่างนั้นมัน ก็ดูเกินไปใช่ไหมครับ แล้วก็ขอห่างสัก2เมตรนะครับแต่ยังไงก็ตามเถอะ ถ้าจะห่างจริงๆก็คืออยู่บ้าน คือไม่ต้องออกไปเจอกับใครเลย นะครับโรคก็ไม่ระบาด ก็ไม่เพิ่มขึ้นนะครับคนก็ไม่เป็นใช่ไหมครับแต่คนเรามันอยู่นิ่งๆกันไม่ได้ นะครับ ถ้าเช่นนั้นเราจึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลนะครับเรามีโซเชียลคือเราต้องพบปะผู้คนซื้อ ของที่จำเป็นไปพบแพทย์ ในเมื่อเราเจ็บป่วยหรือเราจำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงมีคำว่า social distancing นะครับคือ มีระยะห่างในระหว่างที่เรายังคงมีสังคมกันอยู่ ก็จำเป็นที่จะต้อง มั่นคงหรือมีวินัยในระยะห่างนี้นะครับขอให้ท่านได้ทราบไว้ว่า ถ้า4เมตรชัวร์2เมตรดี1เมตรก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มีความสำคัญนะครับแล้วก็วิธีการที่เรียกว่า social distancing นี้เนี่ยมันไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแล้วทำให้เรามีวินัยเข้มแข็งขึ้น นะครับ เรา จะรบชนะไอ้ข้าศึกตัวนี้ โดย ในที่สุดชนะวันนี้เราตั้งรับแต่เราต้องปฏิบัติตัวคือ กินร้อนช้อนกลางใช้ช้อนกลางแต่ละบุคคลนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือสวมแมสเมื่อออกจากบ้าน และมีเว้นระยะห่างให้พอควร1 2 หรือ4 เมตรถ้าทำได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีแต่ใช้ความพร้อมเพรียงความรักกันความมีวินัยนะครับ วันนี้เนี่ยดูยอดแล้วเนี่ยเหมือนเราจะเพลียงพล้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับเรายังมีเวลา ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ยังมีหมอยังมีเครื่องมือแพทย์ยังมีอุปกรณ์ดูแลเรา ช่วยกันทำให้มันลดอีกนะครับทำอย่างจริงจังนะครับแล้วเราก็จะ เดินไป ด้วยกัน อย่างปลอดภัย นะครับ ขณะนี้ทางรัฐบาลอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องชั่งกัน2ด้านระหว่าง1หยุดเพื่อไม่ให้โรคแพร่2เศรษฐกิจ ถ้าหยุดงานมากเงินไม่มีไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินไม่มี Product ก็ไม่มีเงินใช่ไหมครับ มีคนคาดว่า GDP ของเราเนี่ยจะต่ำเป็นลบ 5ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นลบอะไรที่มันมากมาย แต่สิ่งที่จะไม่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นคือเราทุกคนช่วยกันครับช่วยกันมีวินัยแป๊บเดียวเราก็ทำได้แป๊บเดียวเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลา มาเสียโน่นเสียนี่นะครับรัฐบาลนี้เนี่ยก็จะต้องช่วยเราเมื่อเราหยุดนิ่งปั๊บรัฐบาลรู้แล้วว่าเราไม่มีเงินแต่เขาต้องการให้เงินมันหมุนเวียนเขาก็ต้องเอาเงินมาให้คนช่วยจ่าย จึงเรียกว่ามีการแจกเงินกันนะครับก็ได้ข่าวว่า ทางรัฐบาลจะ ออกเงินจำนวนหนึ่งนะครับอาจจะต้องไปกู้เงินมาจำนวนหนึ่งนะเพื่อมาแก้ภาวะเศรษฐกิจเพื่อไม่ให้มีการซ้ำเติมหลังจากตรงนี้ หายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาต เรียนให้ทราบถึงว่าเหตุการณ์ในบ้านเราวันนี้ คนไข้ติดมากขึ้น เราต้องเข้มข้นขึ้น นะครับเราถึงจะชนะมันได้นะครับแล้วที่สิ่งที่สำคัญคือวินัยในตัวเองและการเว้นระยะห่างหรือ social distancing นะครับ บ่ายวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ อยากจะเรียนให้ทราบว่าทางภาครัฐก็พยายามจะช่วยเราเมื่อเราอยู่นิ่งแล้วนะครับเขาก็พยายามช่วยเราในหลายๆด้านถึงอาจจะไปกู้เงินมา ช่วยเราแต่เราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกันครับ เป็นภัยมาถึงแล้วภัยที่มองไม่เห็นภัยที่ใกล้ตัวนะครับแล้วก็ติดได้ไวมากครับ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีสำหรับบ่ายวันนี้นะครับพบกันพรุ่งนี้เช้าครับสวัสดีครับ